เข้าสู่บทที่สามกันแล้วนะคะ ในบทที่สามนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าการสื่อสารมีปัญหานั้นมีอะไรบ้าง ในการทำงานนะคะ ทุกทีมเนี่ยประสบปัญหาหน้างานกันได้ทั้งนั้น ทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้เราจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นต่อไปค่ะ แต่ปัญหาที่แท้จริงนะคะ ก็คือการที่เมื่อเกิดปัญหาหน้างานแล้ว เราไม่สามารถสื่อสารกับทีม เพื่อระบุปัญหาหรือแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอลักษณะงานแบบนี้นะคะ หมายความว่าเราอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารในทีมแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ งานเนี่ยทำซ้ำ ทำซ้อน เคยทำแล้วต้องมาทำอีก คนนี้ทำแล้วอีกคนนึงทำซ้ำ ทำงานเดียวกันโดยที่ไม่รู้ตัว ปัญหานี้น่าจะเกิดจากการสื่อสารแบบไหนคะ ก็เป็นการสื่อสารแบบที่ไม่ยอมบอกให้รู้กันโดยทั่วนั่นเองว่างานไหนเป็นหน้าที่ของใครถูกไหมคะ เราอาจจะย้อนกลับไปในบทที่สองว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แต่บทบาทหน้าที่นั้นถ้าทุกคนรับทราบรับรู้ร่วมกันเนี่ยการทำงานซ้ำซ้อนก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เกิดความเข้าใจผิดหรือทำงานไม่ตรงกับที่หัวหน้าต้องการ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสารระหว่างเรากับหัวหน้าเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องภาษาหรือเปล่า หัวหน้าอาจจะส่งสารมานะคะ เป็นภาษาที่เราฟังไม่เข้าใจเนาะ มีการใช้ตัวย่อ มีการพูดเร็วไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าสื่อสารผ่านคนอื่น ทำให้เมื่อสารมาถึงเราแล้วเนี่ย เราเข้าใจผิดใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าความเข้าใจผิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ก็แปลว่าองค์กรของเราหรือทีมของเราเนี่ยต้องปรับปรุงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการสื่อสารแล้วล่ะ การจับมือกันนะคะ ช่วยคิดว่าทำไมนะ ทำไมเราถึงเข้าใจกันผิดบ่อยจังเลยในองค์กรของเราหรือในทีมของเราเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการที่ดีนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยระดมสมองเพื่อมองหาจุดที่อาจจะเป็นจุดอ่อนในการสื่อสารของทีมเราค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอความขัดแย้งในทีมบ่อยๆ ทำให้เกิดการถกเถียงกันในเรื่องเดิมๆเนี่ย เราเห็นแล้วนะคะว่ามันมีความซ้ำเนาะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็แปลว่าเป็นปัญหาการสื่อสารที่ไม่ใช่ชั่วคราว แต่เป็นปัญหาการสื่อสารที่ต้องได้รับการแก้ไข ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ก็จะไม่ได้รับการแก้ไขเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีการมานั่งคุยนะคะ แล้วก็มองหา จุดที่เป็นจุดต่างนะคะแล้วก็เป็นจุดร่วมดังนั้นนะคะการสื่อสารที่ดีเนี่ยจะทำให้ความขัดแย้งลดลงได้ค่ะต่อไปนะคะอาจจะมีการโทษกันไปกันมาอย่างเช่นเอ้าทำไมไม่บอกล่ะอีกคนนึงก็บอกว่าเอ้าบอกไปแล้วนะคะเอ๊ะคนนึงบอกว่าบอกไปแล้วอีกคนนึงบอกว่ายังไม่บอกสรุปว่าใครถูกใครผิดกันแน่นะคะในกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยนะคะกับทุกๆงานแล้วก็ทุกๆองค์กรนะคะสิ่งที่เราควรจะสื่อสารก็คือโอเคไม่เป็นไรเราอาจจะฟังกันผิดก็ได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยข้อความหรือข้อมูลที่เราต้องทำมันเป็นยังไงหรือทำยังไงนะคราวหน้าเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกโดยสรุปนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นแพทเทิร์นเนาะหรือรูปแบบนะคะที่เป็นงานที่ซ้ำซ้อนเป็นความเข้าใจผิดนะคะทำงานไม่ตรงกับคำสั่งมีการขัดแย้งกันบ่อยๆหรือเริ่มมีการโทษกันไปกันมานะคะในระหว่างทีมตัวนี้จะเป็นปัญหาในการสื่อสารที่เราควรจะจับทางให้ได้แล้วก็รีบแก้ไขก่อนที่จะลุกลามค่ะต่อไปเนี่ยเราก็จะไปที่บทที่สี่กันค่ะในบทที่สี่เนี่ยเราจะมาดูว่าประเภทการสื่อสารภายในสถานที่ทำงานมีกี่แบบและเทคนิคการบริหารงานเป็นทีมมีอะไรบ้างค่ะ